เฮ้ย เล่นตัวอะไรเข้าป่าดีวะ นาคอส โอ้ย เบื่อละ เรนดอร์อืม ก็เบื่อ เพนนี่ล่าสุดเพิ่งโดน nerf โอ้ยไม่เอาไม่เอา ตัวอะไรดีวะเข้าป่า เอ้ย เฮ้ย <laughs> นี่ไง ฮ่าฮ่าตัวนี้แหละ เข้าป่าโหดแน่นอน จัดไป ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง ไว้ดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ไอ ดี อาร์ วี เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง ผมมีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม อาร์ วี เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง ก็สามารถขายกับทางเพจ สนใจติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด ได้เงินเลยทันทีโอเคครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเพต้าฟาร์มนั่นเองครับ <laughs> ผมเบื่อแล้วตัวแบบธรรมดาธรรมดาครับ ในเกมนี้เนี่ยผมก็มีอาญาด้วยนะ ก็คือเพต้าอาญานั่นเอง <laughs> พี่เทไหมจ้าน้องอ่าฮะ มาถึงก็โชว์ความหล่อเท่ก่อนเลย เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราก็จะลาก creep มานะ แล้วเราก็จะปาดสองตัวนะครับ นี่ปาดสองตัว สยองอ่ะ อุ้ย สยองอ่ะ นี่มันดูถูกเราเหรอ ดูถูกเพต้าฟาร์มเราเหรอ ได้ เดี๋ยวโดน อุ้ย นี่เป็นไงโดนเพื่อนเรา first blood ไปก่อน ฟาร์มครับ อุ้ย ฟาร์มเร็วอยู่นะ เร็วก็แย่แล้ว <laughs> ถ้าไม่มีอาญาช่วยก็น่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะ เออ คลิปกลางรวยๆครับ คลิปกลางรวยๆ ปาดไปหนึ่งที เจ็บๆ จุกๆ อ่าฮะ เจ็บจริง เจ็บจริง ครึ่งหลอดนะ ครึ่งหลอดนะ อย่ามาซ่ากับเพต้านะ เพต้า skill หนึ่งแรงนะ แต่ขอเวลาชาร์จประมาณ ยี่สิบ วิ <laughs> กว่าจะชาร์จเสร็จวันตรงข้ามวิ่งหนีไปหมดละ นี่แหละครับข้อเสียของเพต้า แต่ตัวมันเก่งนะจริง ถ้า skill หนึ่งมันออกเร็วกว่านี้ คือตัวมันโคตรโกงเลยนะ ต้องรอ ulti ครับ ใน ulti มาละ เพต้ามันเก่งที่ ulti นะ เออ ต้องมี ulti เท่านั้น เลนจ๋า โอ้โห creep เห็นแล้วอะไม่ทันละ ไม่เป็นไร โผล่เลย ชาร์จรอ นี่ <laughs> เห็นไหม ผมบอกแล้วกว่าจะชาร์จเสร็จฝั่งนู้นมันวิ่งหนีไปแล้ว เอ้ย ไปเล่นบนดีกว่า อาญารอด้วย อาญามาขึ้นนี้ มาขึ้นเร็ว เฮ้ยดัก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 ไว้ ผมว่ามันน่าจะอยู่บนนะ อ่านั่นไงชาร์จรอ โป๊ะหนึ่งที เฮ้ยมันจะรอลัดมันจะลัดนี่พันนิดลัดสวยเพื่อนนี่ปาดเป่าเป่านี่เป่าเก็บหมดครับ เก็บสามเก็บสามจังหวะนี้ดันป้อมเลยเกมชนะที่ป้อม <laughs> ไม่ได้ขยับเลย <laughs> โดนโดนเพต้าอาญาไปดี ดันดันโหโหจะแตกแล้วนั่นน่ะโอ้โหอีกนิดเดียว เลือดเหลือพันสามเบอร์จัด ไปครับกลับไปฟาร์มครับ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม กดชาร์จเสร็จเออเป็นชั่วโมง
เลือดตาแทบกระเด็นช้าเปรี้ยโอ้โหชัดเลย ความช้าเป็นเต่า
ก็ทุกคนอย่าไปหาเล่นตามนะครับอันนี้ก็ ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อย่าไปทำตามกันล่ะ
ฟาร์มครับ ฟาร์มครับ <laughs> สามนาที ฟาร์มไปก่อน
ตัวเราจะเริ่มเก่งก็ต่อเมื่อมีชเวทันเดอร์นะครับไอ้ดาบม่วงตีเร็วนั่นเองรอหา fight เดี๋ยวเราจะออกชเวทันเดอร์ก่อนนะเฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งชาร์จ เปรี้ยอุ้ยไม่โดน มันหลบว่ะอุ้ยบนแย่แล้วไปอยู่เพื่อน ไปอยู่ รอก่อนมาแล้วเป่าเป่านี่ไงเป่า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 จะไปไหนจ้า จะไปไหนจ้าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ยหายไปไหนวะเอานั่นไงยืนวาร์ปอยู่ไม่ทัน จะได้ตีสดเลยแล้วกันไม่ต้องกด ulti เหลือแค่นิดเดียว ulti เปลืองเปล่าๆดักแดงได้เพื่อนดักแดง เอาแดงหาย อ่าหายาหายา ปาดหนึ่งที่เป่าเป่าป้อมไม่สนใจเป่าป้อมอย่างเดียวเป่าเป่าโอ๊ยป้อมตี ไปแล้วจ้า ขอคลิปตัวหนึ่งขอคลิปตัวหนึ่ง ขอคลิปตัวหนึ่งโอ้ยเพื่อนดันแล้วดันด้วย <laughs> เพื่อนดันโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้มันเอาสุดมันเอาสุดเอ้ยอันเลนอันเลนช่วยอยู่เพื่อนเป่าเป่าเป่าอุ้ยอันเลนเกาะเป่าเป่าอย่าอย่าทำคอยอย่าทำคอยสวนนี่ไงโดนโดนโอ้โหฮายาลัมเรียบร้อยเต็มเต็ม จังหวะนี้ขึ้นขึ้นเพื่อนสวยไหวไหวชิวไหวชิวเออ triple kill triple kill แล้วยังไงต่อ triple kill แล้วยังไงต่อ triple kill แล้วยังไงต่อนี่เรียบร้อย quad ไป สรุปคลิปนี้ ไวโออาญา <laughs> ไม่ใช่เพต้าอาญาละเป็นไวโออาญาฟาร์มไปครับฟาร์มไป <laughs> เฮ้ยเพื่อนจะเล่นกันแล้วอุ้ยสวยเพื่อนเคียนมันเคียนมัน สวย เกมนี้ดูเหมือนว่าเราจะ ไม่ค่อยได้ไฟกับเพื่อนเลยนะ เออเพื่อนก็เล่นกันมันจัด
เราก็ฟาร์มแบบเฉยๆครับกว่าจะฟาร์มเสร็จดูนี่ขนาดฟาร์มสองกองนะโอ้โหคีบออกอือคีบคีบจะไรเกินได้อยู่เริ่มฟาร์มเร็วนะได้ดาบม่วงแล้วมาได้โลกีเคิร์ดด้วย <laughs> โลกีเคิร์ด
ตอนนี้เราได้ของสามชิ้นแล้วนะครับ รวมรองเท้า ต่อไปเราจะออกเป็นฟอสการ์ด จะได้ถึกๆหน่อยเฮ้ยล่างล่างล่างปิดได้นะ ปิดได้นะ ชาร์จรอ ผู้ไม่โดนอะไรเลย อย่างที่ผมบอกกว่าจะชาร์จเสร็จ ฝั่งนู้นมันหนีไปบ่อละ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยเล่นเป้าจังหวะนี้ ชาร์จไปหนึ่งทีโอ้โหแรงแรง แรงอยู่ ฝั่งนู้นน่ะแรง <laughs> นี่ไงผลักไปหนึ่งทีปาดไปหนึ่งที ไม่ได้อะไรครับอืม เหมือนว่าไฟนี้จะไม่ได้อะไร กลับไปฟาร์มดีกว่าอเลนอยู่ล่างเราอย่าไปสนใจอเลนนะอเลนนี่แบบ <laughs> อย่าไปหาเล่นกับมันเด็ดขาดตอนแพ้อเลนจัดเลยมาเอามังกร เพื่อความรวยก็ต้องเอามังกรเพื่อความรวยแต่ป้อมกลางเราจะโดนแล้วทันไหมไปอยู่ วายสานิต ปักอย่ามายุ่งกับป้อม ล่างโดนแย่แล้วสามวิเพื่อน สามวิมีอันติ ไปอยู่ มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างไหม แอนดอร์พักหนึ่งทีนี่ไงนี่ไงเป่าเป่าเป่าได้หมดได้หมดอุ้ยอเลนเกาะหัวเล่นเกาะหัวมาดิเกาะหัวเหรอนี่เป่าหมดนี่เรียบร้อย หายาตัวเดียวจะไปไหนขอคอร์สหน่อย <laughs> หายามันเร็วจัดขอชนะได้ปะเฮ้ย มีการขอชนะด้วยอะไรครับเนี่ย มีการขอชนะเฉย ชัดเลย เอ้ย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 ดักได้นะดักเอรันดอร์ได้เดี๋ยวรออันติเอ้ยรอ skill สองมา ผลักหนึ่งดีเอ้ยผลักมาโดนได้อยู่ได้อยู่นี่ไงโดน solo queue solo queue อเลนยังไงอเลนจะเอาเบ้าอ่าฮะเกาะหัวแบบนี้เกาะหัวแบบนี้นี่โดน <laughs> เอาอีกคนเบ้าเอาอีกคนเบ้าเราอะ ulti นะ ulti นะเอ้ยหนีเลยหนีเลยกลัวกลัวเป่าแลกป้อมเลยแลกป้อมเลยได้ปะ เออสวยโอ้โหโอ้โห ฮายาลำเต็มเต็ม ลำเต็มเต็มมาดิแลกหนึ่งแลกสองคุ้มหมอ ตอนนี้สกอร์เราก็ไม่ได้แย่นะสกอร์เจ็ดสองเจ็ดนะครับเฮ้ย สกอร์ค่อนข้างจะดีเลยโอ้ยเพื่อนบอกกันอีกแล้วเพื่อนรอด้วย เพื่อนรอด้วยอู้ยชานิดมาอุ้ยอุ้ยเกือบเมื่อกี้ถ้ามันสับเราเราน่าจะแย่นะ มาแล้วเพื่อนผลักให้หนึ่งดี เอ้ยผลักให้หนึ่งดีนี่เป็นไง save เพื่อนเพต้าเป็นตัว save เพื่อน <laughs> นี่ผลักให้จะมาเหรอจะมาล้วงจะมาล้วง จะมาล้วงมี ulti นะเพื่อน มี ulti นะ พี่เต้ไม่ต้อง <laughs> สามทางเอ้ยขอสามทางแล้วจังหวะนี้ไม่สนครับซอยซอยเอาซานี้ได้ตายก่อนเอาซานี้ได้ตายนี่ทำไมมันถึกจังวะเออจบเพื่อนจบเออ และก็ชนะไป และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์คำว่ากะเพราเนื้อให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ